สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับอ่าสามทับสองเจอครูค่ำห้านะครับ วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็สามทับหนึ่งจะเจอกับครูวันพุธเนาะวันวันพุธที่ แปด นะครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะวันนี้วิชาประวัติศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับในในการเรียนรู้ที่สี่เนาะในการเรียนรู้ที่สี่นะครับ เกี่ยวกับพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ไทยสมัยประชาธิปไตยเนาะจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ที่ยังพูดไม่จบนะครับประมาณ ก็ห้าประมาณประมาณ เจ็ดแปด สไลด์นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดกันให้มันจบเนาะ มาเมื่อชั่วโมงที่แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้สอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนาะบางคนอาจจะยังไม่สอบบางคนที่ยังไม่สอบก็เดี๋ยวเข้ามาสอบนะครับเดี๋ยวก็เปิดเปิดให้สอบไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับโอเคพัฒนาการทางด้านประวัติศาสตร์นะครับสมัยประชาธิปไตยเนาะ อ่ามันจะมีในในช่วงประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ ทวนความรู้เนาะนะครับก็คือเป็นช่วงตั้งแต่ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมาที่ประเทศไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองนะครับจากเดิมที่เป็นสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขถูกไหมครับอืมแต่ว่าหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาแล้วประเทศเรามันก็มีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเป็นเหตุการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับการเมืองทั้งนั้นพูดง่ายๆก็คือเป็นเหตุการณ์ที่มีการเรียกร้องความเป็นประชาธิปไตยหลายคนอาจจะงงว่าอ้าวเราเป็นประชาธิปไตยเราจะเรียกร้องอะไร มันจะมีในหลายๆยุคหลายๆช่วงหลายๆสมัยที่ ประชาชนหรือว่านักศึกษาหรือว่ากลุ่มคนพ่อค้าเหล่านี้นะครับ ออกมาประท้วง การประท้วงเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มันผิดนะแต่การประท้วงมันมันเป็นสิ่งที่ เอออ่ะ มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้ในการปกครองในระบอบรัฐแบบประชาธิปไตยอยู่แล้วว่าเราสามารถประท้วงได้ชุมนุมประท้วงได้ตั้งแต่กี่คนขึ้นไปเพื่อเคลื่อนไหวทางการเมืองเป็นการแสดงออกทางการเมืองอย่างหนึ่งนะครับเนาะดังนั้นการประท้วงไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่จะต้องเป็นการประท้วงที่ อย่างสันติแล้วก็สงบไม่มีการใช้อาวุธไม่มีการใช้ความรุนแรงนี่คือถูกต้องตามหลักการของประชาธิปไตยนะครับประเทศไทยเราก็เกิดเหตุการณ์ชุมนุมประท้วงเนี่ยหลายๆหลายๆครั้งเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยเพราะว่ามันมีการถูกครอบงำจากผู้ที่มีอำนาจจาก ทหารจากตำรวจหรือว่าหลายๆฝ่ายที่เราประชาชนเริ่มมองแล้วว่ามันไม่ใช่ประชาธิปไตยดังนั้นเขาก็เลยต้องออกมาพูดนะครับออกมาพูดกันนะครับมีเหตุการณ์อะไรบ้างอันนี้สรุปเป็นคร่าวๆเนาะตอนมสองนักเรียนน่าจะได้เรียนมาคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหกอ่าสิบสี่ ตุลานะครับเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลานะครับ เกิดขึ้นนะครับ โดยจอมพลถนอมกิติขจรนะครับใช้กำลังทหารเนี่ยยึดอำนาจตนเองฟังนะครับตนเองหมายถึงว่าในขณะนั้นจอมพลถนอมกิติขจรเป็นนายกรัฐมนตรีจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วแต่ตัวเองก็น่าจะเป็นผู้นำกองทัพด้วยตอนนั้นเออเป็นเป็นเป็นแบบผู้บัญชาการกองทัพอะไรอย่างนี้นะครับก็เลย สั่งให้ทหารมายึดอำนาจตนเองเพื่อ ล้มล้างรัฐธรรมนูญพูดง่ายๆก็คือฉีกรัฐธรรมนูญเดิมหมายถึงว่ากฎหมายที่ระบุในเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับจะถูกยุบลงไป แล้วทำให้ทหารเนี่ยสามารถเอาปืนเนี่ยมาจี้เราได้แล้วก็บอกว่า คุณต้องทำตามที่ทหารบอกนะอะไรแบบนี้ครับมันจะทำได้ถ้าบอกว่ามีการยึดอำนาจนะก็คือมันจะไม่จะจะกลายไม่เป็นประชาธิปไตยในช่วงนั้นนะครับทีนี้พอจอมพลถนอมเนี่ยใช้กำลังทหารยึดอำนาจอำนาจตนเองแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เลยทำให้เกิดกระแสต่อต้านเหมือนคนก็เริ่มไม่พอใจนำไปสู่เหตุการณ์สิบสี่ตุลานะครับสิ้นสุดลงเมื่อจอมพลถนอมกิติขจรเนี่ยนะครับ เมื่อจอมพลถนอมนะครับจอมพลประภาสแล้วก็พันเอกณรงค์เนี่ยเดินทางออกจากประเทศก็คือสามคนนี้หนีออกไปนอกประเทศก็เลยสิ้นสุดลงนะครับเหตุการณ์สิบสี่ตุลาเนี่ยที่จริงมันจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นมีตำรวจทหารเริ่มใช้อำนาจในการแบบปราบปรามประชาชนที่มาชุมนุมอะไรแบบนี้ครับมันเริ่มมีมือที่สามเข้ามามือที่สามก็คือคนที่มาปลุกปั่นนะ อยากเรียนเป็นใครก็ไม่รู้อยากจะก่อสร้างความวุ่นวายก็มาปลุกปั่นมายิงโน่นนี่นี่นั่นนะครับเนาะก็มีคนตายเยอะทั้งสามมีการมีคนตายนะครับมีคนตายเยอะนะครับแล้วก็ คนที่เป็นต้นเหตุนะครับจอมพลถนอมจอมพลประภาสแล้วก็พันเอกณรงค์เนี่ยก็เลยตัดสินใจออกจากประเทศไป เหตุการณ์นี้ก็เลยจบนะครับต่อมาเหตุการณ์หกตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเก้าห่างกันไม่กี่ปีเนาะจากปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ มันเกิดจากการที่จอมพลถนอมกิติขจรเนี่ยเดินทางกลับเข้ามายังประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมออกไปจากประเทศแล้วแล้วก็จู่ๆก็กลับเข้ามาในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับคนก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยถนอมกลับเข้ามาอีกแล้วก็เลยแบบ เริ่มแบบไม่พอใจเพราะว่าไม่อยากให้เขากลับเข้ามาอะไรอย่างงี้นะครับก็เลย ชุมนุมประท้วงเพื่อขับไล่เขาอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็มีการทำให้นิสิตนักศึกษาเนี่ยออกมาเยอะมากนะครับตำรวจก็เลยใช้กำลังเนี่ยนะครับเข้าไปปราบปรามอีกก็นั่นแหละครับมีการสลายการชุมนุมมีคนบาดเจ็บล้มตายเนาะหกตุลากับสิบสี่ตุลานะครับต่อไปเหตุการณ์พฤษภาธมิฬครับพฤษภาธมิฬเกิดขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าครับมีการชุมนุมประท้วงนะครับ การขึ้นดำรงตำแหน่งของจอมพล สุจินดาคาประยูรนะครับพันเอกสุจินดาคาประยูรคาประยูรนะครับเป็นรัฐบาล ก็คือพูดง่ายๆก็คืออ่า พลเอกสุจินดาคาประยูรเนี่ย ตอนนั้นก็มายึดอำนาจเหมือนกันคล้ายๆกับถนอมนี่แหละนะครับแล้วก็พูดพูดเกริ่นว่าตัวเองจะไม่ขึ้นรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเด็ดขาดแต่จู่ๆก็ดันขึ้นรับนะครับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเฉยโดยบอกว่ายอมผิดสัจจะเพื่อให้ประเทศเดินหน้าอะไรประมาณนี้นะครับทำให้คนน่ะนะครับเริ่มไม่พอใจ ก็เลยมาชุมนุมประท้วงรัฐบาลนะครับก็เลยเข้าปราบปรามผู้ชุมนุมอย่างอย่างใช้ความรุนแรงเลยนะนะครับและเหตุการณ์ก็สิ้นสุดลงเมื่อพลเอกสุจินดาเนี่ยนะครับลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอันนี้ก็คือสามเหตุการณ์คร่าวๆเนาะตัวละครสำคัญเลยก็จำไว้ว่าสิบสี่ตุลาหกตุลาถนอมกิติขจรถนอมกิติขจรพฤษภาธมิฬพลเอก สุจินดาคาประยูรนะครับจำประมาณนี้เนาะแต่ที่จริงแล้วเหตุการณ์มันมีเยอะกว่านี้นะครับ ต่อไปครับ พัฒนาทางด้านเศรษฐกิจนะครับในสมัยประชาธิปไตยเนาะเศรษฐกิจแบบไทยจากเดิมที่นักเรียนเคยเห็นมาตั้งแต่รัตนโกสินทร์ตอนต้นใช่ไหมครับแล้วก็มาช่วงปรับปรุงประเทศในรัชกาลที่ห้า จนมาถึงนะครับในช่วงที่เป็นประชาธิปไตยแล้วเศรษฐกิจไทยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆจากเดิมที่ผลิตเพื่อกินเฉยๆเพื่อยังชีพเฉยๆเพื่อแลกเปลี่ยนเฉยๆก็กลายเป็นผลิตแบบทุนนิยมเกิดขึ้นนะครับในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามได้มีกำหนดนโยบายนะครับเศรษฐกิจแบบทุนนิยมเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เน้นให้ประชาชนสนับสนุนของไทยโดยใช้ของที่ผลิตในประเทศไทยเท่านั้นทุนนิยมคืออะไรก็คือเหมือนกับว่าถ้าเป็นของแบรนด์นอกจะไม่ใช้จะใช้แค่ของไทยของไทยดีกว่าต้องสนับสนุนคนไทยเขาเรียกว่าทุนนิยม เนาะทุนนิยมนะ อ่าถ้าใครใช้ของนอกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยทำไมไปใช้ของนอกก็มาใช้ของไทยไทยทำไทยใช้ไทยเจริญอะไรแบบนี้นะครับในสมัยจอมพลป.ก็เลยเกิดเป็นเศรษฐกิจแบบนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยเห็นไหมมีก็มีโปสเตอร์นะครับรณรงค์ให้ ประชาชนเนี่ยประกอบอาชีพเกษตรกรรมมากขึ้นเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยส่งข้าวได้เป็นอันดับต้นๆนะครับของโลกในสมัยนั้นเนาะตอนนี้ก็โดนหลายประเทศแซงไปแล้วนะครับ เศรษฐกิจแบบไทยภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในช่วงนั้นมันเกิดทุนนิยมมาก่อนแต่ว่ามันก็ยังไม่เป็นหลักเป็นแหล่งไม่ได้มีแบบเอกสารลายลักษณ์อักษรที่เป็นแนวทางให้ให้ให้เดินชัดเจนนักนะครับพอ อ่าในปี สองพันห้าร้อยสี่ ใช่ไหม สองพันห้าร้อยสี่ นะครับ ก็เลยเริ่มมีการวางนะครับ เพื่อพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจแบบจริงจัง โดยเขียนเป็นแผนพัฒนาฉบับหนึ่งขึ้น เรียกว่านะครับ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ เกิดขึ้นมาเป็นฉบับแรก รัฐบาลก็ได้ประกาศใช้ในปี สองพันห้าร้อยสี่ โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อยกนะครับ การครองชีพของประชาชนให้มันดีขึ้น ให้ประชาชนใช้ชีวิตได้ดีขึ้น อะไรอย่างนี้นะครับเนาะ โดยทุกๆ ห้า ปีก็จะมีการประกาศแล้วก็เปลี่ยนแปลงแผนใหม่ให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์เปลี่ยนแปลงของโลก นะครับ เขื่อนภูมิพลนะครับ สร้างขึ้นในจอมพล สมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับ แล้วก็เกิดจากการขยายตัวภายใต้เศรษฐกิจตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติเนาะ เมื่อมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติเกิดขึ้นแล้ว มันก็มีอะไรเกิดขึ้นเยอะ อย่างเช่น มีการสร้างเขื่อนเกิดขึ้น ถนนหนทางก็มีการสร้างขึ้นเพื่ออะไรครับ เพื่อ support ในการทำให้เศรษฐกิจมันเจริญขึ้น ถ้าถนนมันดี คนเขาก็สามารถขนส่งสินค้าได้ง่าย อะไรแบบนี้นะครับ โอเค ด้านสังคมครับ สมัยประชาธิปไตยเนาะ ก็มีอาชีพที่หลากหลายมากขึ้น เขาไม่ได้มองแค่อาชีพอาชีพเกษตรกรรม อาชีพพวกข้าราชการก็เปิดกว้างมากขึ้นนะครับเนาะ คนก็ได้เรียนหนังสือมากขึ้น มีอาชีพหมอพยาบาลที่แบบได้ไปเล่าเรียนต่างประเทศโน่นนี่นั่น มีทนงทนาย มีอาชีพฟรีแลนซ์ มีโน่นนี่นั่นเยอะเยอะแยะมากมายเนาะนะครับ ค่านิยมของคนไทยก็มีการเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหาร การแต่งกายโน่นนี่นั่นนะครับ สังคมเมืองก็ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ มีเทคโนโลยีแล้วก็การสื่อสารที่เจริญก้าวหน้าขึ้น มีการใช้โทรเลขนะครับเนาะ มีการขนส่งในเรื่องของไปรษณีย์ขนส่งสินค้าโดยใช้เรือโดยใช้โน่นนี่นั่นแต่ที่จริงเรือมันก็มีมานานแล้วแหละแต่ว่าก็มีการใช้รถอะไรเข้ามานะครับแล้วก็เกิดปัญหาทางด้านสังคมเกิดเยอะแยะมากมายมันเจริญขึ้นก็จริงแต่ว่าในตรงกันข้ามกันมันก็ต้องมีสิ่งที่เป็นด้านลบเกิดขึ้นเสมอนะครับอันนี้คร่าวๆเนาะเราน่าจะพอมองออกอยู่นักความสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในสมัยประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ ประชาธิปไตยเนี่ยมันเกิดสงครามโลกถูกไหมครับในรัชกาลที่หกนะครับทั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็สงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เราประเทศไทยเราอยู่ในประเทศผู้ชนะสงครามทั้งสองทั้งสองครั้งแต่ว่า ก็มีการเสียนะครับ อะไรหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันนะครับเราแต่เราก็ได้แก้ไขสนธิสัญญาที่มันเกิดขึ้นเนาะที่ครูได้กล่าวไปในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นที่เราได้ทำสนธิสัญญาเบอร์นี่บาวลิงต่างๆนานาเราก็ได้แก้ไขในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอีกแล้วนะครับ ความสัมพันธ์นะครับ อืมทำไมเขาเขียนแบบนี้ สมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งความสัมพันธ์สมัยสงครามเย็น ภายหลังสงครามเย็นอ๋อเดี๋ยวนะเขาจะอธิบายเพิ่มไหมเนี่ย อ่ะโอเคนะครับที่จริงมันก็จะเกิดขึ้นทั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็สงครามเย็นด้วยนะครับประเทศไทย ตอนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งประเทศไทยประกาศตัวเป็นกลางก่อนแต่ว่าหลังจากนั้นรหกก็มองแล้วว่าฝั่งไหนจะชนะก็เลยเข้าไปอยู่ฝั่งที่ชนะไทยก็เลยได้สามารถแก้ไขสนธิสัญญาที่มันเราเสียผลประโยชน์อย่างเช่นบาวลิงกับเบอร์ดี้ได้ใช่ไหมครับเนาะอ่าแล้วก็พอสงครามโลกครั้งที่สองไทยที่จริงแล้วไทยจะอยู่ในประเทศผู้แพ้สงครามเพราะว่า ญี่ปุ่นเข้ามาใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านไปสู่พม่าถูกไหมครับดังนั้นเขาก็เลยมองว่าเราเนี่ยจะอยู่ฝั่งญี่ปุ่นแต่มันเกิดขบวนการหนึ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือขบวนการเสรีไทยที่ช่วยสหรัฐอเมริกาอยู่เหมือนว่าไม่เห็นด้วยกับที่รัฐบาลไทยไปช่วยแบบนั้นนะอะไรแบบนี้นะครับไทยก็เลยใช้ตรงนี้เนี่ย ไปอ้างทำให้ประเทศไทยเนี่ยหลุดพ้นจากการเป็นประเทศผู้แพ้สงครามแต่เราก็ต้องเสียผลประโยชน์อยู่นะอย่างเช่นเสีย เสียจังหวัดที่เราได้คืนมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไปอะไรอย่างเงี้ยครับ จังหวัดที่บางทีเราก็ไม่เคยได้ยินชื่ออย่างเช่นพาตะบองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเป็นทางฝั่งของพม่าทางฝั่งของกัมพูชานั่นแหละนะครับเราจะเสียไปอีกนะครับ แต่ตอนเสียลาวเนี่ยเราเสียตอนรห้านะครับโอเคส่วนสมัยสงครามเย็นนะครับสงครามเย็นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสงครามที่มันเกิดขึ้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเป็นสงครามที่ไม่ได้มีการสู้รบ โดยตรงเออไม่ได้สร้างความเสียหายเยอะแต่ถามว่าถือว่าเป็นสงครามไหมเป็นเพราะว่ามันมีการแบบโฆษณาชวนเชื่อโจมตีกันทางผ่านสื่อโฆษณานะครับแล้วก็ทำเป็นสงครามตัวแทนไปอย่างเช่นสงครามเกาหลีกับสงครามเวียดนามอะไรแบบนี้นะครับซะส่วนใหญ่แต่ว่า ตัวบิ๊กบิ๊กจริงๆเขาไม่มาสู้กันหรอกอะไรแบบนี้นะครับ บทบาทของ ประเทศไทยนะครับในสมัยประชาธิปไตยต่อสังคมโลกนะครับ ไทยทำอะไรบ้างในในสมัยนั้นนะครับ ก็มีการเข้าเป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ องค์การสหประชาชาติเป็นองค์การที่ก่อตั้งขึ้นนะครับ ภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนาะก็คือเป็นองค์การที่เน้นในเรื่องของการสร้างสันติให้แก่โลกใบนี้อะไรแบบนี้นะครับ มาไกล่เกลี่ยเพราะว่าเราสร้างสงครามมาเยอะแล้วนะครับ สหประชาชาติก็เลยต้องเข้ามาดูแลอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ประเทศไทยได้ร่วมรบส่งทหารไปรบในสงครามเกาหลีด้วยนะครับ เป็นสมาชิกผู้ร่วมก่อตั้งซีโต้นะครับซีโต้คืออะไรนะครับ เป็นองค์กรองค์กรหนึ่งที่สร้างขึ้นเพื่อต่อต้านนะครับลัทธิคอมมิวนิสต์ ในสมัยที่จะเกิดสงครามโลกไอ้ที่สมัยที่จะเกิดสงครามเย็นนั้นประเทศมันถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะครับ ก็คือฝั่งประชาธิปไตยกับฝั่งคอมมิวนิสต์นะครับ ประเทศไทยก็เลยเหมือนไม่อยากจะไปอยู่ในในกลุ่มของคอมมิวนิสต์ก็เลยเข้าร่วมแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งซีโต้ด้วย เหมือนกับว่าแลกเปลี่ยนกับประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะครับ เพื่อต่อสู้กับลัทธิที่มันเป็นคอมมิวนิสต์เนาะไทยเข้าร่วมสงครามเกาหลีนะครับ ตามนโยบายของรัฐที่เนี่ยต่อต้านการแพร่ขยายของลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับ ก็เป็นที่มาของการเข้าร่วมสงครามเกาหลีก็องค์การซีโต้ต่อมา ต่อมาก็ได้มีการจัดตั้งสมาคมอาสานะครับ ถ้าใครเคยเรียนอาเซียนจะรู้ว่าอาสาเนี่ยเป็นการพยายามรวมกลุ่มกันเพื่อเลียนแบบสหภาพยุโรปนะครับ แต่ว่ามันทำงานได้แค่ สอง ปีก็หยุดชะงัก เพราะว่าประเทศที่เป็นสมาชิกตีกันเออนะครับ แต่ว่าอาสาเนี่ยก็ได้เป็น role model หรือว่าเป็นพื้นฐานที่นำไปสู่การก่อตั้งสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือที่เราเรียกกันว่าอาเซียนนั่นเอง ดังนั้นก่อนจะเกิดอาเซียนจะเกิดสมาคมอาสานี้มาก่อน ประเทศไทยก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้งนะครับ เอ้ยไม่สิเข้าร่วมนะครับหลังจากนั้นก็เข้าเป็นสมาชิกของขององค์การการค้าโลกก็คือ ดับเบิลยู ที โอ ไม่ใช่ ดับเบิลยู เอช โอ นะ ดับเบิลยู เอช โอ ก็คือ World Health Organization ดับเบิลยู ที โอ ก็คือ World Trade Organization องค์การการค้าโลก แต่ว่า ดับเบิลยู เอช โอ จะเป็นองค์การอนามัยโลกนะครับ อย่าสับสนนะ องค์การการค้าโลกเราเข้าร่วมเพื่ออะไรนะครับ ก็เข้าร่วมเพื่อที่จะเป็นเวทีให้เราได้ไปนำเสนอสินค้าของเรา ให้เราเข้าร่วมเพื่อที่จะเวลาส่งของไปขายต่างประเทศเราจะได้ไม่ต้องเสียภาษีเพื่อเข้าประเทศเขาเยอะอะไรแบบนี้นะครับเนาะ เราจะได้ผลประโยชน์นะในเรื่องขององค์การการค้าโลกนะครับ เหตุการณ์สำคัญนะครับที่มีผลทางด้านประวัติศาสตร์มีอะไรบ้างก็ที่ทุกคนได้กล่าวไปก็ไทยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองถูกไหมครับเอออืมทหารฝ่ายพันธมิตรลอบส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้แก่ให้แก่เสรีไทยด้วยเครื่องบินของอังกฤษนะครับอ่าอันนี้ก็คือขบวนการเสรีไทยเนาะสงครามโลกครั้งที่สองที่เราไปเข้าร่วมกับญี่ปุ่นรัฐบาลไทยนะแล้วก็เกิดขบวนการเสรีขึ้นทางฝั่งอังกฤษนะครับก็เลยแบบมาช่วยขบวนการเสรีไทยนิดนึงนะครับการเดินสวนสนามของเหล่าเสรีไทยที่ถนนราชดำเนินภายหลังการเสร็จสิ้นสงครามโลกครั้งที่สองที่จริง เสรีไทยเนี่ยจะอยู่แถบๆเรานะ แถบๆอีสานเนี่ยแหละครับเขาสมัยก่อนเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ เป็นถือว่าเป็นกบฏนะ แต่ว่าด้วยความที่ เพราะเขานั่นแหละทำให้ประเทศไทยรอดพ้นก็เลยมี มีแบบมีภาษีดีขึ้น กลายเป็นคนดังมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ บทบาทของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ อันนี้เริ่มจากรัชกาลที่แปดนะ เขาพูดถึงรัชกาลที่แปดนะครับ ก็คือพระบาทสมเด็จพระอานันทมหิดลเนาะ ทรงเป็นพระราชโอรสองค์แรกของสมเด็จพระเจ้ามหิตลา มหิต มหิตละอดุลไม่ใช่สิ มหิดล มหิดลอดุลยเดชนะครับ เสด็จขึ้นครองราชย์นะครับ เป็นกษัตริย์องค์ที่แปดในราชวงศ์จักรี พระราชกรณียกิจที่สำคัญก็คือเสด็จเยี่ยมเยียนประชาชน เปิดโรงพยาบาลอานันทมหิดลนะครับ แล้วก็ตรวจ ตรวจการสวนสนามของกองทัพพันธมิตรนะครับ ในสมัยสงครามโลกนะครับ ไอ้ไม่สิในในสมัยที่ลัทธิคอมมิวนิสต์เริ่มเข้ามาสงครามเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะโอเค แต่เขาก็ให้เกียรติเพิ่นนะครับรอแปดต่อมาก็รอเก้าเนาะเพราะว่ารอแปดเพิ่นครองราชย์ไม่กี่ปีนะครับสิบห้าปีหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิด อ่ารอเก้าก็ทรงเป็นพระอนุชานะครับของรัชกาลที่แปดก็คือเป็นน้องเนาะทรงครองราชย์นะครับเป็นรัชกาล ที่เก้านะครับในราชวงศ์จักรีเพิ่นก็มีโครงการเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นฝนเทียมนะครับ ฝนเทียมแก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งนะโครงการแก้มลิงแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับ กังหันชัยพัฒนาในเรื่องของการบำบัดน้ำเสียโครงการเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็คือในเรื่องของการกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในเรื่องของการเกษตรปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เราสามารถเอามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะครับมีศูนย์ศึกษาพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกเยอะมากนะครับในโครงการของเพิ่นนะครับ ก็เพิ่นก็มีโครงการเยอะนะครับประมาณ สามพัน สี่พัน โครงการเนาะที่เราได้ทราบกันมา โอเคนะครับ พูดซะเยอะเชียวนะครับรอบนี้อ่ะ คำถามนะครับ เหตุการณ์พฤษภา ทมิฬ ที่จริงพฤษภาทมิฬน่ะมันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับนะ อ่ะมี สาเหตุ เกิดมาจากอะไร อืม อืม ต้องกลับไปดูว่ะจำไม่ได้ <coughs> โอเคนะครับ แผนพัฒนา เมื่อ สาม อืม เศรษฐกิจแบบ ทุนนิยมอ่า เกิดขึ้น ในสมัย นายก รัฐมนตรี คนใด เกินไปแล้วเนาะ สี่ อืม ไทย รอดพ้นจาก การ เป็น ผู้แพ้ แพ้คือยังไงวะ <laughs> แพ้สงคราม เพราะ อะไรเออเนาะน่าจะได้อยู่มั้ง โอเคเนาะห้าข้อนะครับเหตุการณ์พฤษพฤษภาธมิฬนะครับ อุ้ย พฤษภาธมิฬนะครับมีสาเหตุเกิดมาจากอะไรแผนพัฒนาเศรษฐกิจ แห่งชาตินะครับชื่อเต็มๆของมันฉบับที่หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อพศใดเศรษฐกิจแบบทุนนิยมเกิดขึ้นในสมัยนายกรัฐมนตรีคนใดสงครามโลกครั้งที่สองไทยรอดพ้นจากการเป็นผู้แพ้สงครามเพราะอะไรมันเกิดอะไรขึ้นเกิดกลุ่มอะไรขึ้นนะครับพูดง่ายๆสงครามเย็นมีลักษณะอย่างไรนะครับก็ห้าข้อตอบมาเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ